สอบถามเข้ามานะคะสำหรับพิซซ่าทำเป็นเมนูของหวานนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามด้วยคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเปิดแป้งพิซซ่ากันก่อนวันนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ใกล้เคียงกับคลาสสิคาทอนด้าในคอร์สเรียนออนไลน์ของเราก็คือเราต้องการออกแบบแป้งนะคะ ให้ด้านในยังมีความนุ่ม ด้านนอกมีความกรอบเพื่อให้ทานเข้ากันกับตัวแยมที่เราจะทานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดแป้งเสร็จเราทาเนยนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าอบเนี่ยโดยที่มีแค่แป้งกับเนยเท่านั้นก่อนนะคะ เอาเข้าอบเท่านี้ก่อน อุณหภูมิพื้นเตาที่เราจะใช้วันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสสำคัญเลยนะคะ เราต้องอย่าลืมวอร์มเตาให้แผ่นหินของเราเนี่ยพร้อมเก็บความร้อนได้ดีก่อน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราอบอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาทาตัวแยมทีหลัง ตอนนี้ยังไม่ทาเราเอาเข้าอบเท่านี้ เนื่องจากนะคะท็อปปิ้งไม่มีกดทับอยู่แล้วเขาก็จะดึงออกมาหน้าปากเตา แล้วก็เอาส้อมเนี่ยจิ้มให้ไม่มีอากาศนะคะ เพราะว่าถ้ามันพองเนี่ยเราจะทาแยมยาก เราอบด้วยเตารุ่น Helios ค่ะ วันนี้นะคะมีตัวเซตหมุนอยู่ด้านหน้า มีตัวปรับอุณหภูมิเบามือนะคะ เวลาที่เราต้องการปรับเล่นกับอุณหภูมิเนี่ย แล้วก็หมุนเนี่ยเราสามารถมองด้านหน้าได้เลย เราก็จะเห็นตัวพิซซ่าของเรา เราจะเห็นตัวไฟที่เราปรับนะคะ ปรับง่ายเบามือ การเล่นกับอุณหภูมิ การปรับอุณหภูมิเนี่ยก็คือมีผลต่อความกรอบความนุ่มของตัวพิซซ่าด้วย ถ้าเราใช้ไฟที่เราปรับเป็นเบาในช่วงท้ายๆนะคะ และยืดให้อยู่ในเตานานขึ้นเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือพิซซ่าของเราเนี่ยขอบก็จะมีความกรอบมากขึ้น ตอนนี้เราอบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะต้องเอาไปทาตัวแยมชาเอิร์ลเกรย์กันก่อนนะคะ ตอนนี้อบออกมาแบบนี้เรายังไม่ตัดนะคะ มาแล้วตัวแยมของเราตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเรียนก็อยู่ในคอร์สออนไลน์แยมโฮมเมด เราทาแยมแบบนี้ก่อนนะคะ เราค่อยตัดทีหลัง เพราะว่าถ้าเราตัดเลยเนี่ย ตัวเราจะทาแยมค่อนข้างยากเลย เพราะว่ามันจะเลื่อนไปเลื่อนมาขยับไปขยับมานะคะ ตัวพิซซ่าที่เป็นของหวานเนี่ย เชฟอิตาเลียนพิซซ่าดั้งเดิมหลายๆคนนะนะคะ อาจจะแบบไม่โอเคกับการเอาพิซซ่ามาเป็นขนมหวานนะคะ เพราะว่าโดเนี่ยถูกออกแบบมาไม่ใช่เป็นขนม แต่เนื่องจากโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็เริ่มดัดแปลงมาเป็นเมนูของหวานหลายๆแบบนะวันนี้เนี่ยเราเอามาทาตัวแยมเอิร์ลเกรย์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มความกรุบกรอบนะคะ ด้วยถั่วพิสตาคิโอเอามาโรยด้านบนแบบนี้ค่ะ ให้มีความมันความกรอบจากถั่ว แล้วเราก็เสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ ทานคู่กับชากาแฟหรือว่าช็อกโกแลตร้อน นมร้อนหรือว่าแม้กระทั่งทานคู่กับชาก็ได้ เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ Buon appetito.